สวัสดีค่ะ ดานะคะ วันนี้เราก็มานะคะปิกนิก <laughs> นะคะ ห้องรับแขกปิกนิก We gonna do uh, cucumber salad today. ดานะคะจะมาตำแตงนะคะ จะมาตำแตงที่คือปิกนิกสองคน ปิกนิกสองคน น้องเอวานะคะ
Eva phone.
น้องเอวานะคะ กิน yogurt pudding นะคะ กับ ketchup อันนี้นะคะ Eva has yogurt pudding and ketchup. I gonna make some cucumber salad. เดี๋ยวดาจะทำเอ่อนี่นะคะพริก ยี่สิบห้า เม็ดนะคะตำแตงตำแตงนะคะพริกนะคะ ยี่สิบห้า เม็ดนะคะพริกแห้ง ยี่สิบห้า เม็ดแล้วก็กระเทียมนะคะดาก็จะใส่เข้าไปเห็นหลายคนแล้วเขาออกไปข้างนอกกันนะคะ แต่ดายังไม่กล้าออกไปแบบ ไปปิกนิก
Mom, you will do it?
ขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยว
Mom, you will do it?
เอ่อเอวา let mommy do it, it's okay, you can eat. ดาก็จะใส่ผงชูรสไปด้วยนะคะ
No, it's gonna get sour.
อือฮึ
I'm gonna get sour and I'm eating you will not eat it.
ใส่เท่าที่คุณใช้เลยนะคะ
Two.
ผงชูรส Wait, wait, wait.
I said some.
Wait, wait, wait first.
Nishika.
ดาก็จะใส่ผงชูรสกับน้ำตาลนะคะ ผงชูรสกับน้ำตาลไปก่อนเอวา um can you take mommy phone? You see mommy phone? You see mommy phone?
Uh,
Sugar.
Mommy in there.
Sugar put together with
There, Mommy there.
chili and garlic. Okay, you do. เอวาอยากตำนะคะ เอวา wait.
Mom, it's perch.
นี่นะคะ
It's perch. Mm.
ตำดีๆสิลูกตำอย่างนี้
What? I, I,
เบาๆเบาๆเบาๆ
I, oi, oi.
Let's see.
I, I, I.
Can you test test that? Wait, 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 wait for mommy to come first and then you do it. ประมาณนี้นะคะ
Uh, I stop it.
นี่นะคะ เอวา let mommy do it, you go eat, okay?
Okay.
ประมาณนี้นะคะพริกยี่สิบห้าเม็ดนะคะพริกยี่สิบห้าเม็ด Like this. Yeah.
Mm. Buster, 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 Buster.
อืม ดาไม่ได้ถ่ายรูปเครื่องเคียงไม่เป็นไร ทำบ้านๆไปก่อน ดายังไม่กล้าออกไปซื้อมะละกอนะคะ ที่ร้านแขกนะคะ เขามีเปิดอยู่แล้วก็ที่วิงหยิบ คือดายังไม่เอ่อไม่มีโอกาสได้ไป เพราะว่ารอข้าวหมดก่อนนะคะ ถึงจะไปวิงหยิบหรือก็เดี๋ยวถ้าได้ไปวิงหยิบแล้วก็จะซื้อมะละกอมาด้วยนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาตอนนี้คือ ตู้เย็นเต็มนะคะ กับข้าวเยอะแยะ กับข้าวคือเป็นพวกหมูพวกไก่เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ดาก็เลยเอ่อ กินเท่าคือจะเคลียร์ตู้เย็นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปนะคะ ค่อยไปวิงหยิบ แล้วดาก็จะใส่นะคะ ปลาร้านะคะ ปลาร้า ตำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะ เสร็จแล้ว จริงๆแล้วประมาณนี้นะคะ ดาจะใช้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม Finish now. That's it. ดาจะใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้า
Mom, I will eat it.
ปลาร้าดาก็จะใส่ประมาณช้อนครึ่งนะคะ อย่างละช้อนครึ่ง ดาจะใส่ ทั้งโหน่งและก็นะคะ รู้สึกมันจะไหลออกมา โอเค โหน่งแล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ แล้วก็
Hey, my plate.
sorry <laughs> แล้วก็ดาจะใส่
Mom.
ไม้ไปนิดนึงนะคะ ไม้ก็ อร่อยสาม
Mom, I pepper on my
อย่าง แต่ไม่ต้องเยอะนะ คะไม้จะค่อนข้างที่จะ
plate and I waited.
สุดยอดมาก อร่อยนะคะ อร่อยเหมือนกัน ที่ไทยนะคะ ที่ไทย ที่ไทยเนี่ยปลาร้า ของไม้เนี่ยจะนิยมมากเลยนะคะ ดาไม่ได้ รีวิวสินค้านะคะ <laughs> ดาไม่ได้รีวิวสินค้าแต่ว่า ตาม นะคะ ตามรสนิยมของดาที่ใช้ คือจะใช้อย่างนี้ประจำนะคะ ไม่ค่อยเปลี่ยน ดาหิ้วมาจากเมืองไทยนะคะ น้ำปลาดาก็จะใส่ตามที่ ดากินนะคะ ประมาณสักสองช้อนนิดๆนะคะ เพราะว่าปลาร้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดาก็จะ นี่ มะนาวนะคะ เลมอน
Mama, no. Mommy, you will help?
It's okay, you can eat, carry on eat. ให้น้องเอวากินนะคะ เพราะว่าดาไม่อยากจะให้น้องเข้ามาใกล้ เพราะว่ามันเผ็ด It's in here is uh, spicy. I don't want you to get hurt from chili, okay?
Yes, you. Ah, Mommy, I need water.
มะนาวนะคะ อันนี้นะคะ มะนาวหนึ่งลูกนะคะ มะนาวหนึ่งลูก แล้วก็ดาจะมีแครอท แล้วก็แครอท cucumber แล้วก็ ketchup เออ ไม่ใช่ ketchup เนี่ย tomato lemon lime lime one แล้วดาก็จะใส่กุ้งด้วยนะคะ แต่ดาก็จะใส่พวกนี้ไปก่อนนะคะ เครื่อง โอเค นี่เลย มะเขือเทศตามใจชอบเลยนะคะ มะเขือเทศสุดยอด แล้วเราก็นะคะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ แค่ประมาณนี้นะคะ ดาก็จะชิมนิดนึง แจ่มมาก ขาน้ำปลาไปนิดนึง ฮึ
No, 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 no.
ปลาร้านี่ อื้อหือ สุดยอดมาก เดี๋ยวใส่อย่างละนิด เพราะว่า
Mommy, I can get I do.
ดา ใช้ แครอทนะคะ สองลูกนะคะแครอท
Mommy, I don't want.
สองลูก กินดีเหมือนกันนะคะ แครอท เดี๋ยวใส่เพิ่มอย่างละนิด เพราะว่า ขาดปลาร้านิดนึง เพราะว่าดาใช้แครอทสองลูกแล้วก็นะคะ แตงกวาหนึ่งลูก เรียบร้อยนะคะ ดาก็จะใส่อันนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้แตงกวาแล้วก็แครอทแล้วก็แตงกวา ดาจะใส่ไปเลย ดาใส่หมดนี่นะคะ
Come on, let it stop. Get down. Doctor.
ครกเยอะกินหมดเหรอคะ กินหมดค่ะ นะคะ อาจจะสองมื้อนะคะ สองมื้อ มื้อเช้ากับมื้อเย็น คือ ถ้า คือกินได้เรื่อยๆ เพราะว่าดาทำงาน เอ่อ ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ ดาทำงานไปเรื่อยๆ
Mom!
หึ What happened?
Toilet.
โอเค go toilet อ๋อ sorry เมื่อกี้หล่น หลุด แต่ก็ไม่ ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้หลุดครก น้องเอวาไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวก่อน ดาจะทำอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายอีกคลิปหนึ่ง โอเค ดาก็จะใส่นี้นะคะ ตำให้ให้ทั่วก่อนนะคะ เรียบร้อย แล้วดาก็จะใส่นี้นะคะ กุ้งนะคะ กุ้ง ดาจะลวกประมาณสองน้ำนะคะ สองน้ำ สองน้ำร้อนนะคะ สองน้ำร้อน กุ้ง โครน นะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องคนก็ได้นะคะ โอเค mommy coming later โอเค just wait โอเค นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดาจะต้องตัดนะคะ เพราะว่าน้องเอวาเข้าห้องน้ำแล้วดาจะเข้าไปดูน้องเอวานะคะ เข้าไปเคลียร์พื้นที่ ดาก็เทใส่จานนะคะ นี่ประมาณนี้เลย Just wait there, okay, mommy coming, okay? นี่นะคะ ก็แม่ดา ก็แซ่บ แล้วเจอกันใหม่นะคะ